สวัสดีครับจากบริษัทแสงเจริญโกลบอลนะครับผมสุทธิโรจน์นะครับ สักครู่ที่ได้เห็นไปนะครับที่เป็นภาพนิ่งตัวนั้นก็จะเป็นเจ้าเครื่องตัวนี้ครับคือตัวนี้คือเครื่องพ่นยานะครับโดยใช้ระบบแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ยี่ห้อ Ken นะครับตัวนี้ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับความหนาของถังตัวนี้นะครับถังค่อนข้างจะหนาและเหนียวนะครับ ส่วนก้านตัวนี้นะครับจะเป็นก้านสแตนเลสนะครับก้านสแตนเลสตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงครับแล้วก็ข้อต่อนะครับข้อต่อจะเป็นข้อต่อทองเหลืองนะครับตัวนี้ก็มาครบอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมีหัวทั้งหมดห้าหัวแถมให้ห้าหัวนะครับก็อย่างในคลิปด้านหน้านะครับส่วนสายชาร์จนะครับก็ชาร์จด้านข้างนะครับมีช่องต่อสายชาร์จมี volume ปรับนะครับตัวนี้นะครับใช้แบตนะครับเป็นแบตสิบสองโวลต์แปดแอมป์นะครับแล้วก็มอเตอร์นะครับมอเตอร์กำลังอยู่ที่ ห้าจุดห้า บาร์นะครับปริมาณน้ำก็อยู่ประมาณ สามจุดหนึ่ง ลิตรต่อนาทีนะครับตัวนี้ถือว่าแรงนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองให้ดูนะครับว่าหัวแต่ละหัวนะครับน้ำออกลักษณะไหนแล้วแรงยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมนะครับเจ้าถังแบตเตอรี่นี้นะครับนอกจากนะครับเราจะใช้ในกลุ่มงานของการเกษตรกรเกษตรกรรมนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับที่เราเจอกันนะครับคือภัยร้ายนะครับเจ้าเชื้อโรคร้ายโควิด สิบเก้า นะครับที่กำลังเข้ามาตอนนี้ในประเทศเรานะครับก็อีกทางเลือกหนึ่งครับตัวนี้ก็สามารถนำไปใช้ พ่นยานะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับ ป้องกันเชื้อโรคโควิดนะครับได้ ตัวนี้เรามีทั้งหมด สาม ไซส์นะครับ มี สิบสี่ ลิตรนะครับ สิบหก ลิตร แล้วก็ ยี่สิบ ลิตรนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ ยังไงก็บริษัทแสงเจริญโกลบอลนะครับ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ